บ้างครับที่จะพาท่านประธานาธิบดีไปเนี่ย
นี่ครับ นี่ปั๊บ
นี่คือ
มี แม็กไคเวอร์
โอ้โหนี่คือมีดพับต่างๆแล้วครับ
ใช่แล้ว
มีอะไรบ้าง
ไม่ว่าจะเป็น
โอ้ไขควงดีมาก
ไขควง ได้
ครับมีอะไรอีกครับ
ที่ขีบน้ำแข็ง
เอาไว้ทำอะไรคะ
ท่านประธานาธิบดีชอบ
ที่คีบน้ำแข็ง
แต่ถ้าท่านปุ๊บนี่เนี่ยสำหรับ ลูกสาวประธานาธิบดีนี่ที่ปัด
อันนี้อะไรครับ
แก้มที่ปัดแก้ม
ครับครับ
เสร็จแล้วถ้าสมมติว่าแมงวันมันเยอะมีที่ตีแมงวันด้วย เสร็จจากนั้นไอ้นี่มันเชยมากหวีเสนียด
อะไร มีไว้ทำไมครับเสนียด
ดูสิครับอันนี้มันเป็นรุ่นใหม่จากเยอรมันมันมีหวีเสนียดสำหรับหวีเหาอ่ะ
หวีเหาอ๋อครับ
หวีเหา
ไหนหวีให้ดูหน่อยได้ป่ะคะ
ครับ
เราต้องหวีท่านประธานาธิบดีนี่ และนอกจากนั้นก็มีหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นนี่ค้อน สิค้อนอ่ะ แต่ติงตองด้วยอันนี้เป็นเครื่องมือส่วนสิ่งยังชีพมีอีกนี่ เปิดไง
อะไรเล่า ดึงเฉยๆก็ดึง
เปิดไงโอ้ ได้แล้วแค่นี้ไม่รู้เรื่องเลยสิ่งอย่างแรกนะครับท่านหญิงนี่ ผ้าคลุม
ผ้าห่มครับผ้าห่ม
ผ้าห่ม
ผ้าห่มของใครครับ
นี่สามารถนี่คุมได้คุมปึ๊บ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  เดี๋ยวนี้ท่านหญิงทำกับเราอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยเล่นยังๆบ้างเลยมึนเลยนะเนี่ย นอกจากนั้นมีอาหาร ที่ขาดจะไม่ได้ที่จะต้องออกมาคือนี่
อะไรครับ
ข้าวตาไก่แจ้
อ๋อนี่คุณเอาใจสปอนเซอร์ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เขานี่สปอนเซอร์เราเหรอใครใส่มาเนี่ยไม่ตั้งใจเล่นเลยเนี่ย ข้าวตาไก่แจ้นะอย่าลืมข้าวตาไก่แจ้อะไปกิน
ครับพาไป โอเคขอบคุณมากเลยอ่ะอันนี้ให้ผมเหรอครับ
ให้ท่านประธานาธิบดีถือไว้ก่อน
ท่านครับ
โอ้ ปลากระป๋อง นี่
เปิดยังไงเล่า
เห็นไหมบอกแล้วว่าอ่ะนี่แม็กเวอร์มา
เปิดปลากระป๋องให้ดูหน่อยครับ
ถือ
นี่ถ้าไม่มีผมนี่ไม่รู้จะเล่นยังไงนะตอนคนนี้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เปลี่ยนฝั่งอีกดูนะฮะ
อ๋อนี่ มอง ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็แตก นะครับ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ฝั่งเนี้ยมีฝาเปิดอ่ะ
ไม่บอกอ่ะใครวะเอาไอ้ที่เปิดกระป๋องไปยัดไปอีกข้างอ่ะ
โอ้ย
บ้าปะเนี่ย ไอ้บ้า มันบ้าหรือโง่อ่ะ
มีอะไรอีกครับมีอะไรอีก
ถือก่อน ยากันยุง อันนี้ไม่มีมุก
ถามบอกว่าจะเล่นเนี่ยมีของมีมุกใช่ไหมอันนี้ไม่มีมุก เราเล่นทำไมแล้วมีอะไรครับ
โอ้อันนี้มีไม่มี หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
ผมว่าเพื่อความปลอดภัยของท่านนะครับก่อนเดินทางออกไปข้างนอกเนี่ยผมว่าต้องสำรวจข่าวก่อนว่าข้างนอกเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ ได้ครับ
ครับ
เอามีดไปเก็บมีดไปเก็บคุณหญิง เอ้ยโอ้